ทีมสโมสรฮารุดอทชลบุรีราชทีมสโมสรฮารุดอทชลบุรีราช
Stand up now.
ผลการแข่งขันในเซตที่ 5 ทีมสโมสรฮารุดอท วีซี ชนะทีมสโมสร จีแอลโอ มิราเคิล นครนนท์
ครับสำหรับเกมวันนี้ก็ต้องชื่นชมทั้งสองทีมนะครับ ก็สู้กันได้ดูเดือดนะสมศักดิ์ศรีนะครับ เราต้องชื่นชมนักกีฬาทั้งสองทีม สำหรับทีมเราก็รู้สึกเสียดายนะครับที่นำไปแล้ว2เซตนะครับ แต่ไม่สามารถจบเซตได้ จบด้วย3คะแนนหรือ2คะแนนได้ ด้วยองค์ประกอบทีมเราด้วยนะครับ เพราะว่านักกีฬาบาดเจ็บเยอะนะครับไม่ค่อยสมบูรณ์ วันนี้จะเห็นได้ว่าเอานักกีฬาเด็กๆลงทั้งนั้นเลย นะเพราะฉะนั้นก็เรามีทรัพยากรจำกัด นะครับ นักกีฬาส่วนใหญ่ก็บาดเจ็บนะครับ ก็เลย ผลก็เลยต้อง ยื้อเอาเด็กๆเล่น แต่ก็ยื้อไม่ได้5เซตก็ถือว่า ทำเต็มที่แล้วครับ เด็กๆก็ตั้งใจมากนะครับ แต่เราก็ มาผิดพลาดปลายเกมนะครับ ปลายเกมเรามีโอกาสที่จบได้ หลายเซตทั้ง2เซตนะครับ ในเซตที่4เซตที่5แต่เรามาเสียเองนะครับ โดยการเสิร์ฟเสียเองนะรับบอลเสียเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็มันจบอย่างนี้ เราก็ต้องยอมรับชะตากรรมนะครับ แต่ก็ยังเหลืออีก1แมตช์นะครับ ที่ต้องลุ้นกันต่อนะครับ เจอกับนครปฐม นะครับในวันที่ 6 ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สโมสร GLO มิราเคิลนครนนท์ด้วยกันต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีมากเลยค่ะ พวกหนูก็ไม่คิดว่าจะเล่นถึง 5 เซต ก็สู้กันเต็มที่แล้วค่ะ สู้กับพี่เขา เราพลาดปลายเกมค่ะ พลาดปลายเกมก็เลยทำให้ เกมเป็นแบบว่า ไป ฝั่งเขาได้เปรียบค่ะ ก็หน้าหนูจะทำให้เต็มที่นะคะ เพื่อที่จะเก็บคะแนนให้ได้ค่ะ เพื่อที่จะได้ลุ้นว่าเข้าเลข2หนูจะทำให้เต็มที่นะคะ
สำคัญค่ะแมตช์นี้เพราะว่า ถ้าพูดถึงคือการบ้านที่เราเตรียมกับหน้างานที่เราเจอมันคนละอย่างกัน วันนี้ต้องยอมรับว่านครนนท์ก็ทำการบ้านมาดีจริงๆเพราะว่าคือเราได้ข่าวว่าผู้เล่นเขาก็ไม่สบายมีอาการบาดเจ็บแล้วก็บางคนก็ไม่ว่างใช่ไหมคะแต่ในสิ่งที่เราเตรียมเนี่ยคือเป็นผู้เล่นอีกหนึ่งชุดแต่ในสิ่งที่เรามาเจอเป็นผู้เล่นอีกหนึ่งชุดมันก็เลยทำให้ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ในการที่ จะแก้เกมนะตรงนั้นมันก็เลยทำให้เซตแรกเซต2เรายังหาตัวผู้เล่น ที่ลงตัว ได้อะค่ะมันก็เลยทำให้เพลี่ยงพล้ำพอเซต3ก็ต้องยอมรับน้ำจิตน้ำใจของน้องที่ กู่ตัวเองกลับ เพราะไม่งั้นก็คือเราลงหลุมแน่ อีก2นัดล่ะคะสำหรับเจอขอนแก่นก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด ส่วนอ่างทอง ในตัวแม็กมองว่าเราต้องทำให้ได้3แต้ม แต่กับขอนแก่นเนี่ยคือจะพยายามเล่นให้สนุกที่สุด
ก็เกิดอาการบาดเจ็บนิดนึงค่ะ ระหว่างซ้อมก็เลยทำให้พักไป2แมตช์ที่จริงแมตช์นี้ก็ยังไม่สมบูรณ์ค่ะยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยก็แต่ว่าจำเป็นที่จะต้องลงไปช่วยพี่ๆน้องๆ เพราะว่าจำเป็น
ดีใจไหมคะ แล้วก็ทำได้ดีด้วย
ก็ดีใจค่ะที่ว่าได้กลับมาลงในสนามอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เต็มที่เท่าที่ตัวเองทำได้ที่สุดค่ะ พยายามที่จะแบบทำให้แบบเพื่อนร่วมทีมไม่เป็นห่วงเรามากที่สุดค่ะ ก็แมตช์ต่อไปเจอกับขอนแก่นก็จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดค่ะ เล่นให้เป็นฟอร์มตัวเองมากที่สุดเล่นให้สนุกมากกว่าค่ะ แล้วก็แมตช์ต่อไปเจอน้องกับอ่างทองอยากจะเก็บ3แต้มค่ะ ก็อยากจะฝากบอกแฟนๆหน่อยนะคะ ว่าติดตามเชียร์พวกหนูด้วยค่ะ เชียร์กันเยอะๆนะคะ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the
Pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell.